ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายชีวิตรักซาบซึ้งประทับใจ จากบทประพันธ์ของออนอิสรี ก่อนเคยเพ้อพะวง เคยหลงรัก เพราะยังเยาว์ จนพ่ายแพ้แก่เล่ห์เสน่หา และเมื่อเขาไม่ปรารถนาเธอแล้ว เธอก็ไม่ครวญคร่ำร่ำน้ำตา หากกลับเชิดหน้าท้าทายชีวิตลิขิตพรหมด้วยตนเอง เล่ห์เสน่หา คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เล่ห์เสน่หา
ฝ่ายชายเนี่ยเขาไม่รับและพยานหลายคนก็ยืนยันว่าก้อยเนี่ยเป็นฝ่ายไปวุ่นวายเขาก่อนโดยที่เขาไม่ได้ตอบสนอง ก้อยจะทำไงได้ล่ะ ให้ยืนยันสถานที่หรืออะไรก็ได้ที่จะเป็นหลักฐานก้อยก็ทำไม่ได้ แล้วไประรานคุณเด่นใจอ่ะฮะก้อยเสียเปรียบหมดทุกด้านนะลูก
ก็มีทางเดียว คือต้องพูดกับพ่อแม่ของป๊อปเขา
โอ้อย่าดีกว่าไอ้ที่คิดน่ะมันบ้าเกินไป เพราะว่าก็อยู่เรื่องในป๊อปนี่ซะดีกว่านะ ก็ยัง อายุน้อย สวยแล้วก็มีความสามารถ จะหาผู้ชายคนใหม่ได้ไม่ยากหรอก ส่วนเรื่องที่ผ่านมานี่ไม่ช้าคนก็ลืมไปแล้วล่ะ
แต่ก้อยรักป๊อปนะคะ
นั่นสิลูก เรื่องความรักเนี่ย ผู้หญิงเรานะมักจะลืมได้ยากนะ
งั้นก็ไปกราบเท้าไอ้ป๊อปต่อหน้าคนมากๆอ้อนวอนขอให้มันรับเป็นเมียแล้วก้อยกับพ่อเนี่ยขาดกันดีไหม
นี่เด่นวันนี้อ่านหนังสือพิมพ์หรือยังนะ
ยังเลยค่ะ
นี่ละครเรื่องใหม่ป๊อปเป็นพระเอกนะวันบวงสรวงนะป๊อปก็ให้ข่าวด้วยว่าพอจบละครเรื่องใหม่นี้แล้วถ้าปัญหายังไม่จบสิ้นยังเรื้อรังอยู่แล้วก็ป๊อปก็จะไปเรียนต่อเมืองนอกเพราะว่ามีที่เรียนแล้ว ที่ไปนี่ก็เพื่อตัดปัญหาไม่ให้โดนกล่าวหาอย่างไม่มีมูล
ถ้าเด็กก้อยนั่นไม่สงบ ป๊อบจะหนีไปไหนก็เท่านั้นแหละค่ะ
ทำไงได้ละเด่น เราอะนะ พ้นมาได้ก็ดีแล้วล่ะ
ป๋าคะ นันตามข่าวนี้มาตลอดนะคะ ดาราที่ชื่อก้อยนั่นน่ะให้สัมภาษณ์อีกว่าดาราชายนั่นน่ะหนีความรับผิดชอบไปเมืองนอก เพราะแม่เด่นนั่นน่ะคนเดียวเป็นเหตุ
แล้วเกี่ยวอะไรกับป๋าล่ะลูก
เห็นป๋าอยากได้แม่เนี่ยมาเป็นคู่ชีวิตนักหนาไงคะ
แล้วไง
ก็แม่นั่นน่ะเช้าโชนะคะ หลอกล่อดาราวัยรุ่นอายุอ่อนกว่าจนหลงไหลได้ปลื้ม จนทอดทิ้งคู่รัก
นันพูดมันอยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วยตัวเองนะ เรื่องนี้อย่าเก็บมาเป็นอารมณ์เลยลูก
ใช่ค่ะ นันไม่ควรใส่ใจให้เสียเกียรตินัน ถ้าป๋าจะไม่โอมัน ไม่อยากได้มันอยู่ด้วย
ป๋าจะบอกให้นะ เรื่องนี้ป๋ารู้มาตลอด
ทำไมป๋าต้องรู้ด้วยคะ
อ้าวนั่นรู้ ป๋าก็ต้องรู้มั่งสิลูก ป๋ารักเธอน่ะ
ป๋า กล้าพูดกับนันแบบนี้เลยเหรอคะ
ใช่กล้าพูด เพราะป๋าเป็นเจ้าของชีวิตป๋า ป๋าจะเลือกทำในสิ่งที่ป๋าพอใจ แล้วไม่ผิดกฎหมายหรือศีลธรรม นั้นต้องนึกได้ว่าป๋าเป็นพ่อนัน แล้วการที่ป๋าจะรักชอบใครสักคน ไม่ทำให้ป๋าเสียความรู้สึกที่ดีที่มีต่อแม่นันกับตัวนัน ป๋ายังมีชีวิตอยู่ ป๋าควรได้รับความสุขบ้างตามสมควร
ก็ให้มันรู้ไปค่ะ ว่าป๋ายังเห็นแม่เนี่ยวิเศษกว่า นันกว่าแม่ของนัน
นั่นเป็นเพราะนันลดตัวลงไปเองต่างหาก
คุณนันทนาสวัสดีฮ่ามีเสื้อใหม่ๆมาเยอะเลยนะฮะตอนนี้ตรงสั่งเสื้อสำเร็จรูปจากเมืองนอกมาด้วย
ฉันอยากพบคุณเด่นใจเป็นส่วนตัว
สวัสดีค่ะคุณนันทนา ฉันนั่งค่ะ
ไม่หรอก มีเรื่องจะถามเธอนิดเดียว
งั้นก็ว่ามาเลยค่ะ ดิฉันกำลังทำงานไม่อยากเสียเวลา
เรื่องที่เป็นข่าวเนี่ย เธอมีอะไรจะว่า
คุณเอามาจากหนังสือพิมพ์ฉบับไหนล่ะคะ หรือว่าทีวีช่องไหนล่ะ
อย่าให้เสียเวลาฉันอยากรู้
ขอโทษนะคะที่สอดมาตอนนี้เพราะเห็นคุณนันทนามาแบบเหี้ยมเกรียมแล้วอยากจะพบเด่นเป็นส่วนตัว ก็เลยถ่ายว่าต้องมีเรื่องไม่ดีถึงได้มาคอยดูลาดเลานี่คุณนันทนาฮะเรื่องนี้คุณนพชัยอ่านข่าวแล้วโทรมาสอบถามตวงแล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไง พ่อลูกทำไมไม่ถามกันเองล่ะคะ
ฉันรู้แล้วว่าป่าฉันน่ะหูหนวกตาบอด ไงก็ต้องมองแม่คนนี้ไว้ในทางที่ดีก่อน ถามจริงๆเหอะ มีข่าวออกมาแบบเนี้ยไม่อายบ้างเหรอ แล้วยังมีหน้าทำเป็นคนดีทำให้ป่าฉันหลงเชื่อไปได้
พูดแบบนี้เหมือนหึงพ่อตัวเองมากกว่าจะปกป้องนะฮะ นี่คุณนันทนาฮะจะมาวุ่นวายเป็นสอใส่เกือกที่นี่เลยนะฮะดีไม่ดีจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งซะเองฐานหมิ่นประมาท อยู่ดีมีสุขแล้วก็อยู่ไปเถอะฮะอย่ามาวุ่นวายกับชาวบ้านเขาเลยแล้วก็ขอให้กลับไปเดี๋ยวนี้ด้วยไม่งั้นจะเล่นงานฐานบุกรุก ไปสิไปเลยชิว
ไปก็ได้ แต่อย่านึกนะ ว่าจะฆ่าป่าฉันไปได้ง่ายๆเนี่ย
ผมระวีพูดครับน้าตวงสวัสดีครับ
ห้า นี่วี ล่ามโซ่คู่รักไปดีๆหน่อยสิทำไมปล่อยมาวุ่นวายที่เนี่ยมาด่าว่าเด่นใจเขา
ผมไม่ทราบจริงๆนะครับน้าตวง
ไม่ทราบก็ทราบสิยะหล่อนมาเพราะห่วงพ่อนี่วีเอาอย่างนี้ไหม นะว่า บอกให้เจ้าหล่อนกับคุณนพวิชัยว่าวีเป็นอะไรกับเด่นซะเรื่องมันจะได้ยุติสักที
น้าตวงครับผมขอร้อง เดี๋ยวเห็นแก่อนาคตผมเถอะครับ
โอ้ยวีก็ให้เห็นแต่อนาคตของวีคนเดียวและอนาคตของเด่นนะไม่เห็นบ้างหรือไง จำไว้นะ ถ้าวีควบคุมคู่รักไม่ได้ปล่อยให้มัววุ่นวายกับเด่นอีกน้านี่แหละจะเป็นคนเปิดเผยเรื่องนี้เอง
ผมจะพยายามครับน้าตวงแต่นั้นน่ะเขาห่วงพ่อเขามากเขารู้สึกว่าเด่นดีไม่พอกับพ่อของเขาอะฮะ
ก็เด่นเลวตรงไหนตรงที่เคยเป็นเมียวีเป็นแม่ของลูกวีมาก่อนงั้นเหรอ แล้ววีไม่แสดงความรับผิดชอบจะต้องหาทางแก้ไขให้ได้เฮ้อถ้าเป็นคนเลวใครเลวด้วยล่ะ นี่จะบอกให้นะวีมีคนดีๆทั้งที่ยังโสดแล้วก็ร่ำรวยชาติตระกูลก็ดีมารักเด่น แต่รู้ถึงอดีตของเด่นเขาก็ไม่ได้รังเกียจเด่นเลย แล้วเป็นไงเด่นเขาถอยออกมาเพราะเด่นยังรักวีอยู่ ทั้งที่รู้ว่าวีน่ะหมดรักเด่นแล้วส่วนคุณนพชัยน่ะเขามาดีให้เกียรติรู้อดีตของเด่นเหมือนกันแต่ว่าเขา
แต่น้าตวงครับ
นี่ใจเย็นๆสิวี คุณนพชัยน่ะเขาไม่รู้หรอกว่าพ่อของลูกเด่นน่ะคือลูกเขยของตัวเองแต่ต้องระวังอย่าให้คู่รักมาวุ่นวายกับเด่นอีกนะไม่งั้นจะพังหมด
น้าตวงคะ เด่นว่าอะไรอะไรเนี่ย มันจะยุ่งขึ้นอีกนะคะ
ยุ่งก็ยุ่งไปสิให้มันพังไปให้หมดเลยละดี
ไม่มีอะไรพังอีกแล้วล่ะค่ะทุกวันนี้ หัวใจเด่นพัง จนไม่มีชิ้นดีมานานเท่าอายุลูกชายแล้วล่ะค่ะ
ก็นั่นแหละยามรักก็ต้องนึกถึงไว้มั่ง เหมือนเพลงที่นักร้องลูกทุ่งเขาร้องไง หวานไม่กลัวแต่กลัวหัวใจจะพัง
น้าตวงก็
ไปไหนมา ถึงแวะมาทานข้าวกับผมได้
คิดถึงค่ะ
แต่หน้าตาคุณน่ะ ไม่ได้บอกคิดถึงเลยนะ มันดูซีเรียสจังอ่ะ
พูดแล้วแค้นใจมากค่ะวี
นี่คุณมีแต่เรื่องแค้นแค้น เด็กไม่สวยหรอก
วีเห็นข่าวนางเด่นใจไหมล่ะคะ ที่ดาราหญิงเล่นงานเอาน่ะ
เกี่ยวอะไรกับผมด้วยอ่ะ
ก็ดาราหนุ่มวัยละอ่อนคู่รักของดาราหญิงมาหลงไม่เด่นใจ พอเขาโวยวายขึ้นมา ก็จัดงานแถลงข่าว นางกระเทยนั่นน่ะเอาพ่อแม่ของดาราหญิงมารับรู้ว่าดารานางนั่นน่ะโกหก <laughs> แบบเนี้ยดาราหญิงคนนั้นเสียหายมากไม่ให้เกียรติกันมั่งเลยอ่ะ นางเด่นใจอ่ะทั้งดาราชายนั่น
แล้วเกี่ยวอะไรกับนันด้วยล่ะเนี่ย
เกี่ยวสิคะป๋าของนั้นเชื่อข่าวนั่น เชื่อนางเด่นใจว่าดาราหญิงคนนั้นโกหก ใครคะมันจะโกหกฉีกหน้าตัวเองอย่างนั้นน่ะ แล้วคนแบบนี้เหรอคะที่ป๋าอยากจะแต่งงานด้วย
ที่จริงนะ ชีวิตเป็นของคุณอา ท่านต้องปล่อยท่านจัดการของท่านเอง เหมือนเราจะยังไง ท่านไม่เคยบงการเราเลยอ่ะ
บงการสิคะจะไปนอกก็ไม่ให้ไป
นั่นเพราะท่านยังอยากให้นันอยู่ใกล้ๆ และถ้าท่านให้ไป แล้วท่านแต่งงานทางนี้ นันจะว่าอะไรท่านได้ เพราะว่านันวางมือเรื่องพวกนี้ดีกว่านะ สบายใจดีออก อะไรจะเกิดให้มันเกิดไป
ไม่ค่ะนันจะขัดขวางให้ถึงที่สุด
ถ้างั้นนัน ผมว่าเราแต่งงานกันดีไหม
แต่งงาน
ตอนนี้เลย ไม่ต้องรอให้ได้ปริญญาหรอก
เกิดอะไรขึ้นมาคะ
จะแต่งงาน ต้องเกิดอะไรขึ้นมาด้วยเหรอ
จู่ๆวีก็พูดแบบเนี้ย
ผมว่านะ ถ้าเรามีลูกให้คุณอาเร็วๆท่านจะได้ปลื้ม วุ่นวายกับลูกเรา เรารู้สึกว่าตัวเองน่ะแก่เป็นตาคนเข้าไปแล้วจะได้เป็นนึกแต่เรื่องแต่งงานใหม่ไงล่ะ
โห วีคิดอ้อมไกลจังเลยอะ
ใช่ คนที่ยากไร้มีแต่ตัวกับวิชาความรู้อย่างผมเนี่ย จะทำจะคิดอะไรก็ต้องอ้อมค้อมเสมอนั่นแหละ
วีคะ นั่นไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น ก็แค่ นันคิดว่ากว่าเราจะแต่งงานกัน กว่าจะมีลูกก็เป็นปี แล้วพอนันแต่งงานป๋าก็ถือว่าห่างออกมาละ ทีเนี้ยป๋าทำอะไรได้ตามสบายใจ นันอยากรอให้นางเด่นใจอ่ะมันมีคนอื่นไปซะก่อนนันจะได้หมดห่วง
นันทนาเนี่ย มีแรงใจมากมาย แต่เราคิดผิดหรือถูกกันแน่นะ ที่เลือกเธอ แต่ที่จะเป็นพี่เด่น ที่ไม่มีพิษภัยหลักเลยสักนิดเดียว
ป๋าคะ ตอนนี้ถ้านันจะแต่งงาน ป๋าจะว่าอะไรไหมคะ
แน่ใจแล้วเหรอ
วีกับนันน่ะรักกันมานานแล้วนะคะ หรือว่าป๋ารังเกียจวี
ป๋าเคยแสดงว่ารังเกียจระวีเหรอ
ก็วีน่ะยากจนมีแต่ตัว
มีแต่ตัวไม่ใช่เรื่องสำคัญ สำคัญที่ต้องมีใจกับนันด้วย เอาสิอยากแต่งงานก็แต่ง
ป๋าต้องยกสำนักพิมพ์ให้เราสองคนนะคะ ยกให้เลย เราสองคนจะได้บริหารให้ดีที่สุด โดยมีป๋าเป็นประธานที่ปรึกษา
ได้
ทำไมป๋าให้ง่ายจังล่ะคะ
ของที่ป๋ามี ก็ต้องตกเป็นของลูก ให้ตอนตายกับตอนเป็นมันต่างกันนะ ให้ตอนตาย ป๋าก็ไม่รู้ไม่เห็นว่าผลจะออกมายังไง ถ้าให้ตอนเป็นสิ ยังจะชื่นอกชื่นใจมั่งที่ได้เห็นผลงาน
ไม่ใช่ให้ เพราะป๋าจะได้มีอิสระเรื่องไม่เด่นใจเหรอคะ
นันทนา
ป๋าคะ นันพูดดีๆกับป๋าทำไมต้องตวาดด้วยอ่ะ
แน่ใจหรือว่าพูดดีกับป๋า อยากแต่งงานป๋าก็ให้แต่ง อยากได้สำนักพิมพ์ป๋าก็ให้ กลายเป็นว่าป๋าให้เพราะเรื่องคุณเด่นใจ
ก็มันจริงไหมล่ะคะ
จริงไม่จริง นั้นจะรู้เอง จะแต่งงานเมื่อไหร่ก็ว่ามา ป๋าจะได้เตรียมงานให้ ส่วนสำนักพิมพ์น่ะง่ายนิดเดียว แค่ให้ฝ่ายกฎหมายจัดการให้ อะไรๆก็เรียบร้อย ว่าแต่ให้ระวีพาพ่อแม่เขามาคุยกับป๋าหน่อยดีไหม ไหนๆก็จะโดนกันแล้ว รู้จักกันไว้จะดีกว่า
จะให้มาเจอได้ไง แต่เมื่อพ่อแม่เราเนี่ยได้รับความช่วยเหลือจากน้าตวงกับพี่เด่น จนเปิดร้านค้าเลี้ยงตัวเองได้แล้วจะเราไม่ต้องส่งเสีย แล้วพ่อแม่รู้เรื่องพี่เด่นกับลูก ดีไม่ดีเรื่องแดงขึ้นมาแล้วก็ตายแน่เลยเรา
วีคะ ทำไมเงียบไปล่ะคะ
เรื่องพ่อแม่เนี่ย แต่ผมต้องคิดหนักนะ
คิดหนักตรงไหนคะ
นี่ บอกตรงๆนะ พ่อแม่ผมน่ะ บ้านนอกสุดขั้วไปเลยอ่ะ แล้วก็ยากจนมากด้วย พี่ๆน้องๆผมก็ไม่สนใจ จนผมต้องเอะอะโวยวายเข้าใส่ ลงท้ายตอนนี้ทางอำเภออุปการะอยู่ แบบเนี้ย ผมจะมีหน้าไปวุ่นวายด้วยเลือกตัวมาได้ยังไงอ่ะ พออำเภอรู้เข้าหาว่าผมไม่ให้กระจอกแล้วเขาเลิกอุปการะ ผมไม่ต้องกระเตงมาดูแลเองเหรอเนี่ย
นั่นพ่อแม่วีนะคะ
ก่อนนี้นะ ก่อนผมจะเรียนจบมาได้ต้องทำงานส่งตัวเองเรียนแทบแย่ ผมต้องทำงานทุกอย่างเพื่อการเรียน จนผมพอดูแลตัวเองได้ดี พ่อแม่ ก็จะเข้ามาวุ่นวายเรื่องเจ็บป่วย จนนั้นต้องช่วยผมอ่ะ ผมว่านะตอนนี้ ต่างคนต่างอยู่ไปดีกว่านะ คือไม่เกี่ยวข้อง เดี๋ยวญาติคนอื่นเข้ามาวุ่นวายด้วยตายเลยคุณ
แล้วจะบอกป๋าว่าไงล่ะคะ
ก็เรียนท่านไปตามตรงว่าผมไม่พร้อมจะพามาพบ เพราะพ่อแม่กับผมเนี่ยอยู่กับครอบครัวมานานแล้ว
ระวีให้คำจำกัดพ่อแม่เขาไว้แค่นี้แหละ
น่าเห็นใจวีนะคะ นันรู้มาตลอดว่าพ่อแม่เขาเป็นยังไง วีน่ะสาหัสเพราะพ่อแม่มากเลยอ่ะ มาตอนเนี้ยพ่อแม่เขาสบายละ เพราะพี่น้องวีเขาอุปการะ วีเลยไม่อยากไปยุ่งกับพ่อแม่อีก กลัวเดี๋ยวพี่น้องอ่ะจะมาวุ่นวายเพิ่มขึ้นอีกนะคะ
ไงก็พ่อแม่ ระวีไม่น่าเจ้าคิดเจ้าแค้นเลย แล้วนี่นัน ถ้าป๋ายากจน ระวีจะมารักนันไหม
ป๋าถามสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทำไมล่ะคะ
งั้นก็ตามใจ นันตกลงจะแต่งงานแน่นะ ป๋าจะได้ดูฤกษ์ยามให้
แน่ค่ะ ส่วนสำนักพิมพ์
ป๋าจะให้เป็นของขวัญวันแต่งงาน
เดี๋ยวป๋าจ่ายเงินให้นันสักล้านหนึ่งนะคะ
เอาไปทำไมตั้งล้าน
สั่งชุดมาจากปารีสค่ะ ร้านไม่เด่นใจน่ะไม่สั่งแน่กระจอก และที่เหลือก็จะมีติดตัวไว้ใช้โน่นใช้นี่ แล้วขอชุดเครื่องเพชรของแม่ด้วยนะคะ
เอาไปให้หมดเลย
อ้าว หมดเลยจริงๆเหรอคะ
จริงลูก ของที่มีของแม่นันทั้งนั้น และถ้าป๋าจะมีเมียอีกสักคน ป๋าหาให้ใหม่ได้
ป่าคะ ตกลงป่าจะมีแน่ใช่ไหมคะ
มีแน่ลูก เพราะป๋าไม่อยากทนเหงาอีกแล้ว แต่ไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้ อาจจะอีกสักระยะหนึ่ง
ถ้าเป็นไปได้ นั่นขอเลือกเองนะคะป๋า อย่างไม่เด่นใจอ่ะ ไม่แน่นอน
ถ้าเป็นไปได้ ป๋าขอเลือกเอง เพราะมันเป็นชีวิตของป๋า แต่ถ้านั้นไม่ยอม รับรองได้ นันกับวี ไปได้ไม่รอดแน่นอน
ป๋าพูดแบบนี้แล้วคะวีไม่รู้หมายความว่ายังไง
หมายความว่านั้นไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องของท่าน เพราะท่านจะเลือกใครก็ตาม
แม้แต่นางเด่นใจนั่นแหละคะ ไงนันก็ไม่ยอมหรอก
ที่จริงวีไม่ควรจะมาที่นี่อีกนะ แต่เรื่องที่วีเล่ามามันก็น่าคิด
ผมถึงต้องบากหน้ามาหาน้าตวงไง นันทนาก็แรง คุณนพชัยก็แรง ที่ผมตกใจก็คือว่าคุณนพชัยบอกว่าถ้านันทนาไม่ยอมเรื่องเมียคนใหม่เนี่ย ปกตินันทนาก็ไปไม่รอดแน่
แน่ใจหรือว่าคุณนพชัยเขาจะแต่งงานกับเด่นฮะ
ก็เขายืนยันแล้วเนี่ยฮะ
แต่เด่นยังไม่แน่นะ ยกเว้นความคิดของน้าอยากให้เด่นแต่งงานกับคุณนพชัย ทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับวีนะเพราะคุณนพชัยนะเป็นคนดีรักเด่นมากพอที่จะให้ความสุขกับเด่นเขาได้ที่สำคัญก็ไม่รังเกียจอดีตของเด่นด้วย แล้วถ้าวีกับนันทนาจะพัง เพราะนันทนาเองนี่แหละนะว่า ผู้หญิงมีเงินพ่อแม่ตามใจมักจะนึกถึงแต่ตัวเอง แต่อย่าห่วงเลยนะ คุณนพชัยน่ะ จะไม่รู้จากน้าหรือว่าเด่นหรือว่าพ่อแม่ของเด่นว่าวีน่ะเป็นใครนะสัญญา
แต่ใจผมทนไม่ได้แน่เลย ที่เห็นพี่เด่นอยู่ตรงหน้าอยู่ในครอบครัว ในฐานะภรรยาของพ่อตาผม อย่างน้อยๆนะ แล้วเรื่องในใจผมเนี่ย ก็ยังคิดเสมอว่าพี่เด่นเป็นแม่ของลูกชายผมฮะ
เด่นเขาก็คิดเพราะเขาน่ะยังรักวีอยู่ วี ก็ไหนเลือกนันทนาไปแล้วไง เพราะเธอเป็นผู้หญิงเนื้อทองฝังเพชร วีได้แล้วก็รักษาไว้ให้ดีเถอะน่าชีวิตจะได้สุขสบายสมหวัง ส่วนเด่นน่ะ วีทำลายจนพังไปส่วนหนึ่งแล้วไงก็ปล่อยให้เด่นเขามีชีวิตใหม่ที่ดีมั่งสิ เชื่อนะเถอะนะ แล้วเรื่องคุณนพชัยกับเด่นน่ะปล่อยไปตามบุญตามกรรมที่เขาสะสมกันมาแล้วกันซึ่งมาถึงตอนนั้นอาจจะไม่ใช่ก็ได้
พูดเรื่องนี้แล้ว นึกถึงคุณทันนะคะ
น้าก็ยังอดตำหนิไม่ได้ ว่าแกได้เห็นแก่ครอบครัวมากเกินไป จนถึงกับทำลายหัวใจตัวเอง
แต่เด่นกลับคิดว่าคุณทันน่ะทำถูกแล้วล่ะค่ะ
ถ้าน้าเป็นเด่นนะใช้เสน่ห์นิดเดียวในทันก็ต้องฝากกดบ้านแน่
เด่นไม่คิดจะทำให้คุณทันต้องมาทำผิดกับครอบครัวแล้วค่ะ เด่นเองเนี่ยเคยทำผิดมาแล้ว พอเข้าใจว่า แม่คิดยังไง เด่นว่า เราพูดเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ยังเด่นต้องสัญญากับน้าว่าจะพิจารณาคุณนพชัย
ค่ะ ถ้าไม่เจอคนถูกใจเสียก่อนนะคะ
ผมมาจากสำนักงานของคุณทัศน์ครับ ท่านให้ผมมารับงาน
ดีเชิญนั่ง นี่รายละเอียดที่ผมจะให้สืบ แล้วนี่เงินค่าใช้จ่ายส่วนล่วงหน้า
ครับผม อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เป็น ดารานางแบบนี้ครับ
อีกสองคนนั่นแม่กับพ่อเลี้ยงเด็กนั่น แล้วอยากรู้ที่มา รับรองได้ใช่ไหมว่าจะเป็นความลับ
นั่นเป็นหน้าที่หลักอยู่แล้วครับท่าน
อ้อคุณสืบมาเร็วทันใจดีจริง
<laughs> แต่ต้องใช้เวลาถึง1 สัปดาห์เลยนะครับ แล้วเรื่องก็เกิดขึ้นมานานแล้ว ผมต้องเจาะไปถึงตอนที่คุณดาราคนนี้ยังเรียนอยู่ นี่ครับท่าน เรื่องราวเท่าที่ผมได้มา
ทำไมถึงเป็นไปได้ ระวีเป็นอดีตสามีของเด่นใจ แล้วเด็กที่เราเห็นมากับคุณอัด คือลูกของเด่นใจกับระวี นันทนาจะรู้ไหมเนาะ
<laughs> คุณนพชัยตรงมาแล้วฮะ
ขอโทษนะครับ ที่รบกวนให้ออกมาพบ
อุ้ยรบกวนอะไรฮะได้มาทานอาหารจีนฟรีๆลาภปากซิไม่ว่า
ผมมีเรื่องส่วนตัว จริงๆอยากคุยกับคุณตวง เรื่องคุณเด่นนะครับ คุณอาจเคยบอกผมว่า คุณเด่นเคยพลั้งพลาดกับชีวิตมาแล้ว ถึงกับมีลูกชายออกมาเป็นลูกคุณอัดกับคุณสุดา ผมก็ยังไม่สนใจ ไม่นึกรังเกียจเธอ แต่มาตอนนี้ผมทราบแล้วว่าผู้ชายคนนั้น ก็ว่าที่ลูกเขยผมเอง
เฮ้ย
อ่ะทานอาหารตรงหน้าก่อนเถอะครับเพราะเราต้องคุยกันอีกนาน
ตวงกับเด่นน่ะ ไม่คิดจะพูดเรื่องนี้หรอกนะฮะ เพราะทราบว่าคุณอันธนาน่ะเธอรักระวีมาก ไม่ควรจะไปทำลายความรักความหวังของเธอ ส่วนระบีก็ใช้ได้นะฮะ แม้ว่าเขาจะขาดน้ำใจกับเด่นกับลูกไปก็ตาม เขาก็เป็นคนดีไม่มีอบายมุขเว้นอย่างเดียวเขาคิดถึงตัวเองมากไปหน่อย
คุณเด่นเธออดทนนะ
นั่นน่ะอึดมากเลยฮะ ตรงถึงได้รักได้สงสารไงฮะกักตัวไว้ใกล้ๆ จนเข้ารูปเข้ารอยนี่แหละฮะ ว่าแต่คุณนพชัยนะฮะ ตอนนี้ยังไม่สายเกินกว่าจะตัดสินใจนะฮะ
สำหรับผม ไม่ว่าจะรู้เรื่องมาจากไหน มาจนถึงวินาทีนี้ ผมก็ยังรักยังต้องการคุณเด่นใจอยู่ แต่ว่าจะแก้ปัญหาเรื่องในระวีกับลูกสาวผมให้ได้
เท่าที่เข้าใจนะคุณนันทนาน่ารักระวีมาก ไงคุณนพชัยก็ต้องนึกถึงเธอด้วย
ผมจะพยายามรักษาความรักของเขาไว้ โดยไม่ถือสาอะไรเลยนะ
รถติดมากครับอาแต่ว่า ได้รับคำสั่งด่วนมาก็รีบมาเลยฮะ
ไม่เป็นไรฉันเข้าใจ ที่เรียกมานี่คุยเรื่องส่วนตัวนะนันทนาไม่รู้
อ๋อครับ
การ์ดลงมือแจกหรือยัง
แจกไปมั่งแล้วครับ
บางส่วนฉันจะแจกเอง ทีนี้มาว่ากันเรื่องส่วนตัวนะ เธอจะแต่งงานกับนันทนาแล้ว โดยฉันไม่ได้ขัดขวางห่วงห้าม แล้วไม่ได้บอกนันด้วยว่าที่จริง คุณเด่นเคยมีลูกกับเธอ แล้วเธอไม่ได้สนใจ จนคุณเด่นต้องยกลูกให้คุณแม่เธอไป
คุณอาครับ ผม
ทำใจสบายเถอะ ที่เรียกมาคุยเรื่องนี้ ไม่ใช่เพราะจะเอาเรื่องเธอ ลูกสาวฉันรักเธอมาก จนฉันไม่กล้าทำลายความรักของเขา และเผอิญฉันเกิดรักคุณเด่นขึ้นมา ถึงอยากคุยกับเธออย่างผู้ชายต่อผู้ชายพูดกัน ฉันไม่ถือสาอดีตของคุณเด่น
ผมมองอนาคตแล้วครับ ผมกับพี่เด่นนะ ถ้าดันทุรังอยู่ด้วยกันไปตั้งแต่มีลูกก็ไม่รอดฮะ เพราะผมต้องเรียนต่ออยู่อีกอะ พี่เด่นทำงานเงินเดือนได้ไม่เท่าไหร่ ผมถึงหาออกมา แล้วพี่เด่นก็มีคุณแม่มีน้าตวงเป็นที่ปรึกษา ก็เอาตัวรอดไปได้ พอดีได้พบกับนันทนา ที่มีเมตตามีน้ำใจต่อผมมาก แล้วพี่เด่น ที่จริงเรื่องเกิดมาเพราะความใกล้ชิดมันไม่ใช่ความรักฮะ
งั้นก็ดี ฉันจะได้สบายใจขึ้น ถ้าเธอไม่ได้รักคุณเด่น ส่วนทางคุณเด่น ฉันพยายามจะเอาชนะใจเธอให้ได้เอง ส่วนเธอต้องพยายามให้นันทนามาขัดขวางฉันกับคุณเด่น แล้วเรื่องเธอกับคุณเด่น จะไม่มีวันรู้ถึงนันทนา
คุณอากำลังต่อรองผมใช่ไหมฮะ
พูดอย่างลูกผู้ชายต่อลูกผู้ชาย ใช่ แล้วจำเป็นที่เราจะต้องต่อรองกันคนละข้อ เพราะเพื่อนเราอยู่ในแวดวงเดียวกัน ถ้าเธอทำให้นันทนาเลิกขัดขวางฉันกับคุณเด่น นันทนาจะไม่รู้เรื่องนี้
ผมคุยกับพี่เด่น
ถ้าไม่ได้จะไปคุย ทางที่ดี ไม่ต้องไปข้องแวะกับคุณเด่นเป็นดีที่สุดแล้วเธอกับนันทนาจะสงบสุขไปชั่วชีวิตบนกองเงินกองทองที่นันทนามี
ได้ครับ
รู้เรื่องแล้วนะ ก็มีเรื่องเท่านี้แหละ
ไม่ข้องใจละฮ่านัดตวงทานข้าวก็บอกแล้วไงว่าเป็นลาภปาก
ท่านผู้ฟังที่รัก เล่ห์เสน่หา จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของออนอิสรี จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียง กัลยาจนพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงาน ได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เล่ห์เสน่หาในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงกับท่านเป็นประจำ ในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ